การตั้งค่าข้อมูลร้าน ตรวจสอบที่อยู่ร้านค้าผู้ส่งให้ถูกต้อง วิธีตั้งค่าการจัดส่ง เพิ่มขนส่งและรูปแบบการจัดส่งต่างๆของร้านค้า หากต้องการแก้ไขกดตรงเครื่องหมายดินสอ แก้ไขข้อมูลแล้วกดบันทึก วิธีกำหนดขนาดพัสดุหรือเลือกกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แพ็คสินค้า กดเลือกขนาดพัสดุ เพิ่มขนาดพัสดุ เลือกขนาดกล่อง น้ำหนักบรรจุภัณฑ์ และกดบันทึก วิธีสร้างโปรโมชั่น กดสร้างโปรโมชั่น กำหนดชื่อโปรโมชั่น ใส่ราคาส่วนลดแล้วกดบันทึก ตัวอย่างเช่น เมื่อสั่งสินค้าซื้อ สอง ชิ้น ได้รับส่วนลดส่งฟรี สามสิบเก้า บาท